สวัสดีครับ Beautiful Soul นะครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 เดือน 11 นะครับ ซึ่ง ก็เป็นวันที่ เป็นเขาเรียกว่า Portal Gateway นะครับ หรือประตูเปิดนะครับ ประตูของจักรวาล ประตูของพลังงานนะครับ คือ ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะครับ ถ้าแบบคนที่เชื่อในเรื่องของพลังงานต่างๆ คือถ้าหลังจากนี้คือคุณก็ต้องรอไปอีก1ปีนะครับ ก็คือวันที่ 11 เดือน 11 ปีหน้านะครับ วันนี้ก็เลยแบบมาทำคลิปดูนะครับว่า วันที่ 11 เดือน 11 เนี่ยนะครับ คุณนะครับควรจะทำอะไรดีนะครับ ให้กับชีวิตของคุณนะครับ หรือคุณควรจะทำอะไรดีนะครับ หลังจากวันนี้นั่นเองนะครับ เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับ เราลองมาดูกัน ก็มาดูกันนะครับว่าวันที่ 11 เดือน 11 นะครับ คุณควรทำอะไรดีนะครับสำหรับคนที่มาเจอนะครับ โอ้ขึ้นมาทั้ง King of Coin แล้วก็ Page of Coin เลยนะครับ ก็ ผมรู้สึกว่าเป็นวันที่คุณควรแบบ เซตเป้าหมาย set goal ของคุณเซตความหวังหรือความปรารถนาของคุณนะครับ หรือลักษณะเป็นวันที่คุณควร manifestation นะครับ การใช้ law of attraction ต่างๆนะครับ ในการ มีชีวิตนะครับ หรือดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการนะครับ หรือ action นะครับ ตามความฝันตามเป้าหมายของคุณก็ได้ หรือเริ่มเขียน เขาเรียกว่าเริ่มเขียน สคริปต์นะครับของชีวิตของคุณหรือแผนของคุณหรือเป้าหมายของคุณนะครับ แล้วก็เขียนลงมือเขียนว่า อะไรคือเป้าหมายของคุณอะไรคือจุดมุ่งหวังของคุณอะไรคือสิ่งต่อไปที่คุณจะทำนะครับ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้นะครับ ดูลักษณะเหมือนสำรวจส่องนะครับถึง เชื่อนะครับในสิ่งที่ตัวคุณจะทำนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะเหมือนการวางแผนนะครับ ในวันนี้เลยก็ได้ มาดูเพิ่มเติมนะครับว่ามีอะไรอีก Nine of Wands เนี่ยครับเป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณควร action ที่คุณควรลุยที่คุณควรมี passion ใหม่ๆในชีวิตนะครับ คือสร้างเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตของคุณก็ได้นะครับ แบบ ในเรื่องงานก็ดีนะครับ หรือดึงดูดในเรื่องของงานก็ดีในการแบบดึงดูดในเรื่องของ ชีวิตทิศทางชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่คุณอยากจะใช้ครับ คือวันนี้วันที่ 11 เดือน 11 คือสิ่งที่ดีมากๆที่คุณควรแบบควร ควรเขียนนะครับควรเขียนแผนนั้นแล้วรู้สึก กับชีวิตแบบที่คุณต้องการนะครับในลักษณะแบบนี้คือผมดูนะครับมันเป็นทิศทางของแบบการวางแผนนะครับชีวิตเป้าหมายชีวิตหรืออนาคตที่คุณต้องการนั่นเองนะครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับคุณควรทำ เนี่ยครับ Three of Cups นะครับคือผมรู้สึกว่าให้คุณมีการสั่นสะเทือนพลังงานที่ดีในวันนี้เลยนะครับคือชีวิตที่คุณอยากจะเป็นชีวิตที่คุณต้องการสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาเนี่ยในวันนี้ให้คุณเริ่มสร้างเลยนะครับสร้างจากอะไรสร้างจากจินตนาการของคุณสร้างจากความรู้สึกของคุณสร้างจากไอเดียของคุณสร้างจากการที่คุณนั่งสมาธิแล้วคุณเห็นภาพตัวเอง ในอนาคตเป็นแบบไหนคุณรู้สึกแบบไหนให้คุณเซตตรงนั้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณจะทำได้เชื่อว่าคุณจะไปได้นะครับเชื่อว่าคุณจะมีชีวิตแบบนั้นได้นะครับมันคือสิ่งที่คุณควรทำนะครับมันคือสิ่งที่ต้องทำด้วยก็ได้นะครับมาดูเพิ่มเติมนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับว่าคุณควรทำอะไรในวันที่11เดือน11นี้นะครับถ้าคุณที่มาเจอก็ ขอให้โชคดีนะครับมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับมาดูกันนะครับว่า คุณควรทำอะไรนะครับในวันที่11เดือน11นี้นะครับ หรือ message ที่คุณมาเจอนี้นะครับคุณควรทำอะไร ขอหนึ่งใบนะครับคุณควรทำอะไรในวันนี้ครับจักรวาลครับ หล่น Beach Fire นะครับ Stand up for yourself นี่เลยครับหาแสงสว่างหาเส้นทางของคุณให้เจอนะครับ set goal set เป้าหมาย set เส้นทาง set คือเซตชีวิตของคุณขึ้นมานะครับแล้วคุณเชื่อว่าคุณจะไปตรงนั้นได้ stand up for yourself ให้คุณเชื่อในตัวเองนะครับ law of attraction นะครับก็คือการ action นั่นเองนะครับแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณต้องการมานะครับ action นะครับลุยนะครับ มี passion มีไฟในตัวคุณเองนะครับ แล้วอาจจะเป็นลักษณะของเริ่มต้นไอเดียนะครับเริ่มต้นไอเดียอะไรก็ได้ของคุณนะครับอย่างที่ผมบอกคือการเขียนนะครับเขียนแผนคือถ้าคุณไม่รู้ว่าเป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรหรือแผนชีวิตของคุณคืออะไรคุณต้องมามีแบบมีหนังสือสักอย่างหนึ่งนะครับหนังสือแบบ ชีวิตคุณที่ดีขึ้นก็ได้โน้ตเอาไว้นะครับว่าแผนของคุณนะครับคืออะไรเป้าหมายที่คุณต้องการคืออะไรนั่นเองนะครับก็ ลองวันนี้เลยก็ได้นะครับเริ่มต้นในวันนี้เลยก็ได้ลองดูนะครับ11เดือน11นะครับ ดูเพิ่มเติมนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับ วันที่11เดือน11นี้นะครับ คุณควรทำอะไรนะครับเพราะว่าประตูจักรวาลเปิดแล้วนะครับ Angel Number นะครับแล้วเป็น มันไม่ใช่เป็น Angel ที่เราเห็นแบบจากหน้าปัดนาฬิกาอะไรแบบนั้นแต่มันเป็นรอบปีเลยนะครับมาดูกันคุณควรทำอะไรนะครับ คุณควรทำอะไรต่อไปนะครับหรือทำอะไรในวันนี้นะครับ Finding Sanctuary นะครับ Opening to your special source นี่เลยครับ Special level ของคุณนะครับ ฝึก special level ของคุณนะครับ Open นะครับในเรื่องของ mind ของคุณ mindset ของคุณ Open ในเรื่องของ intuition ของคุณ สัญชาตญาณของคุณนะครับ เปิดนะครับ หา เขาเรียกว่าหาความศักดิ์สิทธิ์นะครับของจิตวิญญาณของตัวเองให้เจอนะครับ หรือวันนี้เป็นวันที่คุณแบบนั่งสมาธิฝึกสมาธินะครับ ตาม หรือขอ message หรือขอข้อความนะครับ กับสิ่งที่คุณต้องใช้ในการดำเนินชีวิตหรือใช้ในการ ใช้ชีวิตของคุณต่อไปก็ได้นะครับ แล้วก็มี passion and pleasure นะครับ solve your life passion มาอีกแล้วนะครับเนี่ยเลยคือการ set passion คือการ set goal ของคุณ ต่อไปนั่นเองนะครับ คือสิ่งที่คุณควรจะทำนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ซึ่งผมมองว่านะครับมัน message ที่ขึ้นมาเนี่ย ถ้าคุณดูจากไพ่นะครับ คือไพ่แบบ ให้คุณแบบ ลุย push ตัวเองนะครับ push ตัวเองลุยแบบ มีแผนในชีวิตนั่นเอง มาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่คุณควรทำในวันนี้อีกนะครับ คือสนุกสนานกับการใช้ชีวิตนะครับ สนุกสนานหรือ high vibration ของคุณในวันนี้เนี่ย ถ้าคุณมี high vibration ดีๆ คุณกลับมาจากที่ทำงานนะครับ อาบน้ำนะครับ เตรียมร่างกายของคุณนะครับ แล้วก็นั่งสมาธินะครับ ให้เหมือนแบบ คุณเห็นแสงสว่างจากตัวคุณก็ได้ หรือเห็นแสงสว่างจากจักรวาลก็ได้นะครับ ให้ส่งมาที่คุณนะครับแล้วรู้สึกแบบจากจักระที่ 4 ของคุณในเรื่องของ ความรักจากตัวคุณเองเนี่ยนะครับแล้วส่งผ่านไปยังแบบ solar plexus จักรานะครับจักราที่ 3 คือจักราที่เป็นจุดกำเนิดของพลังงานของคุณด้วยเนี่ยตรงนี้แล้วก็จินตนาการถึงเป้าหมายชีวิตของคุณนะครับ วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ คุณควรทำอะไรอีกนะครับ flexibility นะครับ flexibility เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของความยืดหยุ่นนะครับ หาเส้นทางของตัวคุณเองนะครับ หาความยืดหยุ่น ปรับสมดุลพลังงานในวันนี้ก็ได้นะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรอีก relaxation นะครับ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ relaxation นี้คืออาจจะเป็นสองใบนี้ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นลักษณะคือปล่อยวางนะครับ เมื่อคุณเซตเป้าหมายของตัวเองได้แล้ว เมื่อคุณเขียน goal ของตัวคุณได้แล้วเนี่ย ให้คุณเชื่อมั่นแบบนั้นแล้วปล่อยวางผลลัพธ์ไปเลยนะครับ ปล่อยวางผลลัพธ์ในที่นี้คือปล่อยวางแบบไว้วางใจว่า มันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ จะร่ำรวย จะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ อะไรแบบนั้นนะครับ ปล่อยวางผลลัพธ์ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้คุณกลับมาอ่านในสิ่งที่คุณจดในสิ่งที่คุณเขียนแผนของคุณนั่นแหละครับ มาดูกันนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ วันที่ 11 11 นะครับ คุณควรทำอะไรนะครับ ในวันนี้ <coughs> วันที่ 11 เดือน 11 นะครับ คุณควรทำอะไรนะครับในวันนี้ Passion <laughs> Passion ขึ้นมาอีกแล้ว มันจักรวาลอยากจะให้คุณตาม passion นะครับ มีไฟนะครับ ลุย อันนี้ไม่ได้ล้อเล่น <laughs> เหมือน passion เหมือนเรื่องงาน เหมือนเรื่องการใช้ชีวิตหมดเลย Do what excites you gets fire up about your life increase your energy level เนี่ยครับ พัฒนาตัวเอง passion ของคุณ หรือพัฒนาในเรื่องของ intuition ของคุณ เรื่องของภายในของคุณ เรื่องของอะไรอีกอะครับ เรื่องของเป้าหมายชีวิตอะครับ มันเป็นลักษณะของการเซตเริ่มต้น เซตชีวิต เริ่มต้นเซตพลังงานใหม่ เริ่มต้นเซตเป้าหมายใหม่ของคุณก็ได้ เป้าหมายของคุณในปีนี้ที่คุณวางไว้อาจจะมาถึงครึ่งทางแล้ว โอเค คุณเซตใหม่ วางใหม่ในปีหน้าก็ได้นะครับ อะไรแบบนั้น ลงมาอีกแล้วนะครับ imagination ชัดเจนมากๆเลยขอบคุณนะ ขอบคุณจักรวาล imagination นะครับ Invention a new reality give yourself permission to dream believe in ultimate in unlimited possibility imagination พลังงานของจินตนาการ พลังงานของการเชื่อในตัวคุณเองเลยนะครับ ถ้าคุณไพ่ใบนี้คือทั้งหมดที่ผมพูดมาแล้วนะครับ imagination คือให้คุณเซตเป้าหมายของคุณอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเป็นความจริงนะครับ แล้วก็คุณเชื่อนะครับในจินตนาการ คุณเชื่อในไอเดียของคุณ คุณเชื่อในตัวของคุณเองนั่นเองนะครับ ความฝันเป้าหมายนะครับ อะไรต่างๆตรงนั้น ดูเพิ่มเติมนะครับ มีอะไรอีกนะครับ วันนี้สิ่งที่คุณควรทำนะครับ ในวันที่ 11 เดือน 11 นะครับ ก็คลิปนี้ใครมาเจอก็ผมขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาเจอ ขอบคุณจักรวาลที่ส่ง message มา ขอบคุณไพ่ ขอบคุณไพ่ tarot ขอบคุณไพ่ Oracle ที่ส่งต่อพลังงานดีๆ มาดูกันนะครับ วันที่ 11 เดือน 11 คุณควรทำอะไรนะครับ ในวันนี้นะครับ ไม่เอานะครับ เอาใหม่ Chromo นะครับ Into the mirror I now see the realms of possibility เห็นตัวเองนะครับ คือเหมือนเห็นเขาเรียกว่า Chromo คือเสน่ห์ คือพรสวรรค์ คือความสามารถ คือวันนี้เนี่ย ส่องนะครับ ส่องกระจกนะครับ หรือบอกตัวเองก็ได้นะครับ ในเรื่องของแบบสิ่งที่คุณต้องการ หาสิ่งที่คุณต้องการ find passion หา passion หรือการปรับเป้าหมายชีวิตหรือทิศทางชีวิตของคุณก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ possibility เป็นไปได้หมดเลยนะครับ ถ้าคุณเชื่อนะครับ ดูกันนะครับว่ามีอะไรอีก แบบนี้ก็สนุกดีนะครับ <laughs> มีอะไรอีกนะครับที่คุณควรทำในวันนี้ หาไพ่ก่อน นี่แล้วกัน อะไรที่คุณควรทำนะครับในวันนี้นะครับ เชื่อมต่อนะครับกับจิตใต้สำนึกของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณในวันนี้ครับ ลักษณะแบบนั้น คุณควรทำอะไรนะครับในวันที่ 11 เดือน 11 นะครับที่เป็นประตูของจักรวาลประตูของสิ่งดีๆเปิดนะครับ เนี่ยครับไพ่มันหล่นไปกระเด็นไกลมากๆ Reach for the star นะครับตามเป้าหมายตามความฝัน set goal set เป้าหมายของคุณไพ่แบบขึ้นมาคือสำเร็จทั้งนั้นเลยนะความสำเร็จในชีวิต ความปรารถนาในชีวิตของคุณทั้งนั้นเลยนะครับในแต่ละคนที่คุณมาเจอเนี่ยนะครับเซตเลยนะครับเซตเป้าหมาย set goal นะครับแล้วเชื่อว่าตัวเองจะไปตรงนั้นได้นะครับ Reach for the star นะครับคุณไปถึงแน่นอนนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า ระยะเวลาตรงนั้นนะครับแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่คุณจะไปเคลียร์ระหว่างทางที่คุณปรารถนาพลังงานลบๆมาเนี่ยตรงนั้นคุณจะไปชำระนะครับพลังงานตรงนั้นได้เมื่อไหร่มันขึ้นอยู่กับ vibration ของคุณด้วยนะครับพลังงานบวกของคุณที่คุณมีด้วยนะครับที่คุณสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ อะไรที่คุณควรทำในวันนี้นะครับ11 เดือน 11 Do what you love นะครับนี่เลยนะครับทำในสิ่งที่คุณรักนะครับคือเหมือนตามความฝันน่ะเอาง่ายๆคือเหมือนแบบเริ่มเอาวันนี้เริ่มทำอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับให้คุณทำ แบบนี้นะครับให้คุณทำตามนี้เลยก็ได้นะครับเริ่มเขียนแผนอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเอาสั้นๆนะครับเป็นคลิป เฉพาะกิจนะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับรู้สึกว่า ต้องทำนะครับให้คุณได้รู้แล้วไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นไพ่ที่จักรวาล อยากจะให้อะไรดีๆกับคุณมากๆนะครับก็ขอให้คุณหาให้เจอขอให้คุณนะครับเขียนแผนที่ชีวิตหรือเป้าหมายชีวิตหรือทิศทางชีวิตสิ่งที่คุณปรารถนาเขียนไว้นะครับแล้วคุณอาจจะทำมาในปีหน้า2ปีอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งมันได้แน่นอนนะครับในความปรารถนาของคุณถ้าคุณเชื่อในตัวคุณเองด้วยนะครับกฎแรงดึงดูดอะไรต่างๆตรงนี้เอามา adapt ใช้นะครับให้เหมาะกับแต่ละคนก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับยินดีกับคนที่มาเจอด้วยนะครับขอบคุณครับ